พิเศษเพิ่มไปอีกสำหรับแฟนๆ 23 Mania เท่านั้น กับโปรโมชั่น 2 ต่อเพียงใส่โค้ด HS Mania ต่อที่ 1 รับส่วนลดไปเลย 10%สำหรับสินค้าราคาปกติ ต่อที่ 2 ทุกการสั่งซื้อขอเน้นเลยว่าทุกการสั่งซื้อทั้งสินค้าราคาปกติและสินค้าลดราคา เพียงใส่โค้ดก็รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษทุกเดือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 9 คู่นะครับสำหรับคู่ที่พวกเรา 2 คนไม่ได้ทำเนี่ยเราจะไปพูดในช่วงวันใหม่นะครับของวันพรุ่งนี้เป็น 23 Mania Recap ครับมุ่งหน้าแสน sub ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจพวกเรา 2 คนรวมไปถึงกดไลค์ด้วยนะครับเรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ2ทีมคลาสสิกในตำนานนะครับ Chicago Bulls ครับทีมที่กำลังร้อนแรงเหลือเกินครับเดินทางมาเยือน Boston Celtics ครับ
สำหรับเกมวันนี้ค่ะ Boston Celtics ได้มาคัสมาร์ทกลับมาลงสนามทำการแข่งขันนะคะ เพราะว่าเขาเบรกไปเนื่องจากไม่สบายค่ะ ในขณะที่ Chicago Bulls ยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิม ขยับเอาเจวันเต้กรีนขึ้นมายืนแทนแพทริกวิลเลียม เปิดเกมมาเนี่ยนะคะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะการยิงวงนอกแต้มเนี่ยสูงมากเลยนะคะ demar เดโรซานวันนี้ยิงดีมากแทบจะไม่พลาดเลยค่ะ lonzo ball เนี่ยก็มาเหมือนกันแต่ Celtics พวกเขาก็ไม่ยอมค่ะ ช่วยกันเล่นเกมรับช่วยกันเล่นเกมรุก จบ quarter แรกเป็น Celtics ที่ออกนำไปก่อน1แต้มพอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ค่ะ Chicago Bulls ก็เดินหน้าอัดใส่ Boston Celtics นะคะที่ช่วง quarter ที่2เนี่ยค่ะมีเกมรับที่หละหลวมแล้วก็เกมบุกเนี่ยยังไม่ค่อยมา run ไปก่อน 12-0 แต่ไม่นานค่ะ Boston Celtics พวกเขาก็ได้ความร้อนแรงของเจเรนบราวน์นะคะที่กดไปถึง 15 แต้มใน quarter นี้ Celtics มีการกระจายการทำแต้มที่ดีกว่าค่ะในขณะที่ Chicago Bulls นะคะแซคโรวีนยังคงเงียบๆในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าพวกเขาก็ได้ demar เดโรซานค่ะที่กดไปถึง 21 แต้มเลยยังทำให้ Chicago Bulls สามารถเกาะแต้มกับ Boston Celtics อยู่ได้ค่ะจบครึ่งแรกเนี่ยเป็น Boston Celtics ที่ยังคงนำอยู่ 8 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะเกมของ Bulls ตื้อไปการเคลื่อนที่ของผู้เล่นแล้วก็ ball movement เนี่ยหายไปแตกต่างกับ Boston Celtics เลยนะคะที่เกมของเขาเนี่ยไหลเลื่อนมากๆแล้ว Boston Celtics เนี่ยก็ค่อยๆนำห่างออกไปเรื่อยๆการทำแต้มของ Chicago Bulls เนี่ยหายไปนะคะมีแค่ demar เดโรซานเท่านั้นค่ะที่สามารถทำแต้มให้แก่ทีมเกมรับเนี่ยก็เอา jayson tatum กับเจเรนบราวน์ไม่อยู่เลยค่ะจบ quarter ที่3เนี่ยนะคะ Chicago Bulls ตามห่างอยู่กว่า 13 แต้มพอเข้าสู่ quarter สุดท้ายกระทิงไม่ยอมตายง่ายๆนะคะ run มาก่อนเลยนะคะ 12-0 ตามมาเหลือเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นในเวลาไม่ถึง 4 นาที พอผ่านไปอีกไม่นานค่ะ chicago Bulls นะคะจากที่ตามอยู่กว่า 19 แต้มในเป็นช่วงก็สามารถกลับขึ้นมานำ boston Celtics ได้เฉยเลยค่ะ สร้างความช็อกให้กับแฟนๆในสนามเป็นอย่างมาก และในช่วงท้ายเกมนะคะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็ต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีต่อสู้กันได้อย่างระทึกมาก chicago Bulls ได้แซคโรวีนค่ะกดไปถึง 13 แต้มใน quarter นี้นะคะ แล้วก็demar เดโรซานค่ะ ค่อยๆเก็บแต้มให้กับทีมไปเรื่อยๆ chicago Bulls เนี่ยสามารถครองเกมแล้วก็โมเมนตัมทุกอย่างจนเวลาเหลือนาทีสุดท้ายค่ะ boston Celtics ก็คงได้แค่ 9 แต้มเท่านั้นใน quarter นี้เป็น chicago Bulls ค่ะที่คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Boston Celtics ได้เจเรนบราวน์28 แต้ม 7 rebound 3 assist แต่ quarter สุดท้ายเนี่ยหายไปราวกับไม่ได้เล่นเลยค่ะอัลฮอร์ฟอร์ด 20 แต้ม 10 rebound 3 assist เต็มที่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่ไหว Chicago Bulls ได้ demar เดโรซาน 37 แต้ม 7 rebound ยิงอย่างเทพเลยค่ะ field goal 75%ทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนนแซคโรวีน 26 แต้ม 3 rebound 7 assist ยิง 3 ไม่ดีค่ะ แต่ว่าข้ามแล้วก็ยิงระยะกลางได้ดี จบเกม Chicago Bulls ยังคงยอดเยี่ยมแล้วก็เอาชนะ Boston Celtics คาบ้าน 128-114 พังมากเลยค่ะ Boston Celtics ในวันนี้
สำหรับเพื่อนๆที่ชมเกมการแข่งขันในวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นแฟน Celtics หรือเปล่าก็ตาม เชื่อว่าคิดเหมือนกันครับนั่นก็คือทีม Boston Celtics ทีมนี้เนี่ยสามารถเป็นทีมที่ดีมากๆเลยนะครับของลีกในฤดูกาลนี้ และในขณะเดียวกันก็สามารถเป็นทีมที่แย่เหลือเกินครับแย่อย่างไม่น่าเชื่อเลยในเวลาเดียวกัน ในช่วง quarter ที่4เนี่ย Boston Celtics ได้เพียง 11 แต้มเท่านั้นนะครับทั้งๆที่ในบางช่วงของเกมการแข่งขันเนี่ยนำถึง 19 แต้มอย่างที่แอดมินตูนพูดเกมการเล่นทุกอย่างของพวกเขาเนี่ยดูดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับแต่พอเข้าสู่ quarter ที่4ครับผู้เล่นที่สุดยอดของเขาทั้ง2คนนะครับนั่นก็คือ Jayson Tatum กับเจเรนบราวน์ทั้ง2คนนี้เนี่ยผลงานหายไปครับตัวของ Jayson Tatum เนี่ยพยายามยิงถึง 8 ครั้ง ลงแค่ลูกเดียวได้แค่ 2 แต้ม ในขณะที่เจเรนบราวน์ครับมีการพยายามยิงได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองแล้วก็หายไปจากเกมราวกับไม่ได้อยู่ในสนามทำการแข่งขันเลย ในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของทีมอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยทีมของพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้เลยนะครับอย่าแปลกใจว่าทำไมแฟนๆในสนามถึงมีเสียงโห่ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของนักกีฬาในสนามนะครับไม่สามารถทำแต้มได้มีความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นโอเคนี่คือส่วนของนักกีฬา แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับความผิดพลาดในจุดนี้เนี่ยก็ต้องหันไปมองหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาอย่างอิเมอูโดกาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนการเล่นต่างๆครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ 4 หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของ Jayson Tatum แล้วก็เจเรนบราวน์เนี่ยเขาปฏิเสธนะครับในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่พร้อมจริงๆครับสภาพจิตใจนี่คือพังมากๆ จะมีก็อย่างมาคัสสมาร์ทนะครับการให้สัมภาษณ์ของเขาในครั้งนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งเพราะเขามีการพูดถึงครับเป็นการบอกอ้อมๆนะครับไปถึง Jayson Tatum เจเรนบราวน์รวมไปถึงโค้ชของพวกเขาอย่างอีเมอูโรกาด้วยเขาบอกนะครับว่าทีมตรงข้ามทุกทีมในลีกเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้ว Boston Celtics เนี่ยก็ต้อง run play run แผนเนี่ยผ่าน Jayson Tatum กับเจเรนบราวน์เพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยคือผู้เล่นที่สุดยอดของทีมอยู่แล้วถูกไหมฮะตัวเขาก็พูดเพิ่มเติมไปอีกนะครับว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมีการ flow บอลที่มากขึ้น เปิดโอกาสให้เพื่อนๆช่วยให้ทีมช่วยให้เกมของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยง่ายขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเขาด่า Jayson Tatum กับเจเรนบราวน์ไม่ยอมส่งบอลให้กับคนอื่นนะครับเพียงแต่ส่วนตัวมองว่าเขาน่าจะพูดลักษณะที่แบบว่าถ่ายเทบอลให้กับเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาทั้งสองคนมีโอกาสในการยิงที่ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปฝืนยิงลูกยากๆที่มันโอ้โหเจอประกบแน่นๆนี่คือสิ่งที่เชื่อว่ามาคัส สมาร์ทเนี่ยเขาต้องการจะสื่อและในเวลาเดียวกันครับเป็นการบอกอ้อมๆนะครับถึงหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาอย่างอิเมอุโดกาครับว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยควรต้องมีการวาดแผนการเล่นเกมบุกแบบใหม่การเล่นเกมรับแบบไหนถึงจะเปิดโอกาสให้ทีมของพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะไปได้ทั้งที่นำมาขนาดนี้อัลฮอร์ฟอร์ดครับเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าชื่นชมมากๆในเกมการแข่งขันในวันนี้เขาต่อสู้กับนิโคลาวูสวิชได้เป็นอย่างดีเลยครับปกป้องการเล่นใต้แป้นนะครับของนิโคลาวูสวิชช่วย rebound มีการยิงวงนอกยิง3คะแนนได้เป็นอย่างดีเสริมเกมให้กับโรเบิร์ตวิลเลียมสบายๆเลยครับเป็นอย่างที่ทีมคาดหวังเอาไว้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นอย่างที่แอลฮอร์ฟอร์ดเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าทุกคนในทีมเนี่ยเหมือนประมาทครับเลินเล่อเหมือนเอาเท้าเนี่ยถอนออกจากคันเร่งมันก็เลยทำให้ chicago Bulls เนี่ยค่อยๆวิ่งไล่ทันเลยครับโอ้โหสุดท้ายก็แพ้ไปเดนิสทรูเดอร์ในวันนี้ก็ถือว่าพยายามทำอย่างเต็มที่จอร์จริชาร์ดสันครับทุกคนเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วจริงๆการพ่ายแพ้เนี่ยว่าแย่แล้วนะครับแต่การพ่ายแพ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยทางบ้านเขาเรียกว่า meltdown meltdown นี่คือเหมือนไอติมที่มันละลายหายไปเลยครับความพังเกิดขึ้นครับในลักษณะแบบนี้ดังนั้นครับเกมถัดไปครับเกมหน้าเป็นเกมที่พวกเขาต้องชนะสถานเดียวให้จงได้ครับเพื่อให้ชัยชนะเนี่ยเยียวยาความพังในเกมวันนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าในเกมถัดไปเนี่ยพวกเขาจะเดินทางไปเยือนทีมที่เป็นรองนะครับอย่าง Orlando Magic เช้าวันพฤหัสนะครับ6โมงมาติดตามชมกันซิว่าทีมของพวกเขาจะสามารถใช้ชัยชนะเยียวยาได้หรือเปล่าครับหันไปดูในส่วนของ Chicago Bulls กันบ้างครับนี่เป็นทีมคนละอารมณ์กันเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Boston Celtics เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยโอ้โหต่อสู้ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าในยามที่พวกเขานำอยู่เนี่ยนะครับหรือจะเป็นฝ่ายตามก็ตามจะตามแค่ไหนจะนำแค่ไหนก็ตามความโฟกัสความมุ่งมั่นในเกมการแข่งขันเนี่ยไม่เคยหลุดไปเลยนะครับจังหวะที่นำอยู่เนี่ยก็พยายามต่อสู้ได้เป็นอย่างดีจังหวะที่ตามเนี่ยก็ไม่มีถอดใจครับนี่คือสิ่งที่น่ายกย่องและก็น่าชื่นชมเหลือเกินแตกต่างจากในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิงผลงานการเล่นของ demar เดโรซานในวันนี้ครับสมควรแก่การยกย่องเป็นอย่างยิ่งเขาทำแต้มไปถึง37แต้มนะครับโดยการยิงที่มันทรงประสิทธิภาพเหลือเกินครับทั้ง2และก็3คะแนนระดับ 75% เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมการทำระดับอย่างน้อยนะครับ30แต้มพร้อมกับมีการยิง3คะแนนลงอย่างน้อย3ลูกเป็นครั้งแรกของตัว demar เดโรซานตั้งแต่ปี 2018 นะครับนานมากๆตอนนั้นเนี่ยยังคงอยู่กับ Raptors เลยและถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปอีกเนี่ยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่4เกมเท่านั้นนะครับที่ตัวของ demar เดโรซานเนี่ยเขามีการยิง3คะแนนมากกว่า2ลูกขึ้นไปแต่ในฤดูกาลนี้ครับจนจบเกมนี้เนี่ยผ่านมาแค่7เกมเท่านั้นเองตัวของ demar เดโรซานทำลักษณะแบบนั้นได้เนี่ย2เกมแล้วนะครับยังเหลือฤดูกาลอีกเพียบเลยครับเชื่อว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย demar เดโรซานเนี่ยเขาน่าจะไปรับการยิง3คะแนนเพิ่มมากขึ้นดูมีความมั่นใจดูพร้อมในการยิงมากขึ้นเยอะเลยหันไปดูในส่วนของคู่หูของเขาก็อย่างแซคโรวีนครับเบอร์1ของทีมในวันนี้เนี่ยการยิงยังคงเป็นปัญหานะครับโดยเฉพาะการยิง3คะแนนแต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ค่อยๆปรับการเล่นของเขาไปครับในเกมการแข่งขันเป็นการลุยเข้าไปแทนเป็นการยิงระยะกลางบ้างเป็นการเก็บฟาวล์บ้าง ลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเติบโตมากๆนะครับของแซค ลาวีนไม่ใช่วันนี้ยิงไม่ดีก็พยายามยิง 3 คะแนนอยู่แบบนั้นครับนี่คือการปรับเปลี่ยนของแซค ลาวีนได้เป็นอย่างดี และเพื่อนๆดูครับในช่วง quarter ที่4เนี่ยแซค ลาวีนก็มากด 13 แต้มเฉยเลยนะครับจากที่เงียบๆทรงๆมาโดยตลอดมันก็เลยทำให้เกมของ chicago Bulls เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนิโคลาวูเซวิชในเกมวันนี้เนี่ยเขาอาจจะทำแต้มลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องต่อสู้กับอัลฮอร์ฟอร์ดครับในช่วงใต้แป้นการยิงวงนอกวันนี้ก็ไม่ค่อยดีครับก็ไม่เป็นไรเขาก็ปรับการเล่นของตัวเขาเองนะครับไปช่วยทีมอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นการ rebound การสร้าง play กับเพื่อน วันนี้เนี่ยเกือบจะทำ triple double เลยนะครับขาดแค่ assist เดียวเสียดายแทนจริงๆ ในส่วนของ lonzo ball ครับในช่วงต้นเกมเนี่ยมีการยิง 3 คะแนนที่ดีมากๆ ก็เลยทำให้ chicago Bulls ออกตัวได้เป็นอย่างดี แต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเกมการเล่นของ lonzo ball เนี่ยก็ค่อยๆเงียบลงไป น่าสงสารมากๆในยามที่ต้องไปประกบ jayson tatum หรือว่าเจเรนบราวน์นะครับวันนี้เราเห็นหลายต่อหลาย play เลยครับโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆ jayson tatum กับเจเรนบราวน์เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินเวลาเล่นตัวๆเนี่ยลงสงสาร lonzo ball มากๆครับแต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับและที่ไม่ชื่นชมไม่ได้ครับนั่นคือทัพเสริมของพวกเขาอเล็กซ์คารูโซหรือจะเป็นโทนี่แบรดลีย์นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอโอโดซุนมูครับคนนี้คือ draft รอบ2นะครับแต่ในวันนี้ไม่รู้ไปกินยาอะไรมาครับแม่นเหลือเกินทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนไม่พลาดเลยนะครับ field goal คือ 100% กลายเป็นกำลังเสริมสำคัญมากๆในเกมวันนี้ ยิงเอายิงเอามั่นใจมากๆครับเด็กคนนี้ก็เลยทำให้เกมในวันนี้เนี่ยกลายเป็นเกมแรกในชีวิตของเขานะครับที่สามารถทำแต้มใน NBA ได้ถึง 2 หลักโอ้โหแล้วก็เป็นเกมที่คว้าชัยชนะมาได้แบบนี้นะโอ้โหประทับใจเหลือเกินครับพอพูดถึงทัพสำรองทัพเสริมของพวกเขาเนี่ยหลังจากที่แพทริกวิลเลียมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับต้องพักยาวๆแบบนี้เนี่ยหมายความว่าทัพเสริมของพวกเขาเนี่ยจะต้องรีดผลงานจะต้องเร่งผลงานนะครับแล้วก็จะมีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันมากขึ้นเยอะเลย ประกอบกับทางทีมเนี่ยยังคงรอการกลับมานะครับของโคบี้ไวท์ที่ก็ฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ครับยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน ทัพเสริมเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำผลงานให้ได้อย่างในวันนี้นะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับและจะทำให้ chicago Bulls เนี่ยมีฤดูกาลที่ดีมากๆณตอนนี้เนี่ยหลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้กับ celtics เนี่ยทีมของพวกเขาเป็นอันดับ1ของลีกนะครับชนะ 6 แพ้ 1 เรายังไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แต่ณเวลานี้เชื่อว่าแฟนๆทีม chicago Bulls รวมไปถึงแฟนๆในยุค 90s ครับโอ้โหประทับใจและก็มีความสุขแน่นอนสำหรับเกมหน้าครับทีมอันดับ1ของลีกเนี่ยจะเดินทางไปเยือน Sixers นะครับเช้าวันพฤหัส 6 โมง เรามาติดตามชมกันต่อครับกับบททดสอบที่มหาโหดเหลือเกินในช่วง 12 เกม chicago Bulls จะทำได้ดีแค่ไหนมาติดตามชมกันต่อครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Cleveland Cavaliers เอาชนะ Charlotte Hornets 113-110 Indiana Pacers เอาชนะ San Antonio Spurs 131-118 Philadelphia 76ers เอาชนะ Portland Trail Blazers 113-103 Atlanta Hawks เอาชนะ Washington Wizards 118-111 Toronto Raptors เอาชนะ New York Knicks 113-104 Memphis Grizzlies เอาชนะ Denver Nuggets 106-97 Orlando Magic เอาชนะ Minnesota Timberwolves 115-97 และก็ปิดท้ายกันที่เกมสุดท้ายค่ะ โอ้โห ดูแล้วเหนื่อยแทนพอจอชเลยนะคะ LA Clippers เอาชนะ OKC Thunder 99- 94 เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ ยุค 90s ของทีม Chicago Bulls ค่ะวันนี้นะคะ ตูนยูอยู่เนี่ยยังไม่ยากจะเชื่อเลยนะคะว่าจะสามารถเอาชัยชนะมาได้ คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน sub อย่าลืมกด subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ GD ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ